สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2566 นะคะ เรามาอยู่ที่ บ้านอาโพนนะคะ ศูนย์
อุทยานธรรม
อุทยานธรรม สำราญนิเวศนะคะ วันนี้เราจะมาเผามา งานพระราชทานเพลิง พระราชวรคุณนะคะ
มอเตอร์ไซค์ระวังระวังมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นไประวัง
ซึ่งเราแจ้งวันนั้นไปเราแจ้งวันที่ 10 เราแจ้งวันผิดนะคะ ให้กับเพื่อนๆ FC ผิดนะคะ วันนี้เรา เปลี่ยนเป็นวันที่ 9 นะคะเพื่อนๆ 9 วันนี้ เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศในงานนะคะ เป็น EP แรกนะคะ ชมบรรยากาศก่อนเข้าไปในงานนะคะ ไปเลยค่ะ
นะครับ
เพื่อนๆตอนนี้
มอเตอร์ไซค์ลงข้างล่างนะครับ
ก็จะมีรถ ขบวนรถนะคะ มาจอดนะคะ
รถที่จะเข้ามาร่วมในพิธีตรงไปนะครับมีที่จอดข้างหน้านะครับ
รถ จอด รถปิกอัพรถส่วนตัวก็จะจอดอยู่มุมนี้นะคะมอเตอร์ไซค์ก็จะจอดอยู่ข้างล่างนะคะ
ท่านตรงไปข้างหน้านะครับ มอเตอร์ไซค์ลงข้างล่างนะครับ
รถเยอะมากนะคะเพื่อนซี นู่นไปถึงนู่นเลยนะคะ
รถยนต์เก็บนะครับเอียงซ้ายมือหน้าหรือตรงไปข้างหน้ามีที่จอดจะมีเจ้าหน้าที่
อันนี้จะเป็นรถนะคะ
ข้างหน้าคอยบริการนะครับอำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับ
อันนี้เป็นรถกลุ่มรถปิกอัพก็จะจอดอยู่ฝั่งนี้นะคะ
แล้วจะมีรถไฟฟ้ารถตู้ไปรับท่านนะครับ เป็นช่วงๆนะครับ รถจะเวียน รับท่านนะครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอนะคะ ในงานก็จะมีรถไฟฟ้านะคะรถรางนะคะรอรับนะคะไป ส่งให้ถึงที่งานเลยนะคะ แล้วเราเก็บบรรยากาศไปข้างในเลยนะคะ เราจะไม่นั่งรถนะคะด้วยที่เรา
มอเตอร์ไซค์ลงข้างล่างเลยนะครับมอเตอร์ไซค์ลงข้างล่างเลยครับ
จะเดินเข้าไปนะคะ
มอเตอร์ไซค์ที่มาที่จะเยี่ยมโรงทานให้ท่านลงไปข้างล่างเลยนะครับจอดข้างล่างเลยนะครับ
นี่ก็
รถ
งานคนเยอะมากเลยนะคะ
ที่เราจะไปจอดข้างหน้ารถที่จะมาร่วมในพิธีครับพ่อแม่พี่น้องจะมาร่วมในพิธีท่านไปตรงไปข้างหน้าจะมีที่จอดอยู่ข้างหน้านะครับ
นะคะ รถจอดอยู่ มอเตอร์ไซค์จอดลงฝั่งนี้นะคะ มาเยอะมากนะคะซีนะคะก็คงทั้งโรงทานทั้งรถ เยอะมากเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีรถจอดด้วยนะคะมีสองฝั่งนะ นี่เต็มเลยทุกทางเลยค่ะ เป็นงาน กำหนดพิธีออกเมรุและพระราชทานเพลิงพระราชวรคุณนะคะ สมศักดิ์ปุณทิโตนักธรรมเอกอดีต ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์และเจ้าวาดวัดบูรพาราม
รถ ที่มาจะมาร่วมพิธีนะครับเข้าข้างในไปเลยครับ ข้างในไม่มีที่จอดให้ท่านตรงไปนะครับตรงไปจะมีที่จอดรถ
พระอารามหลวง อายุ 92 ปี 72 พรรษาณมณฑลพิธี
จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ท่านในการจอดข้างในไม่มีที่จอดรถนะครับ
จิตกาธานเมรุชั่วคราวอุทยาน
ข้างในไม่มีที่จอดรถให้ท่านตรงไปครับตรงไปและจะมีที่จอด
ธรรม มะ อตุโลสำราญนิเวศบ้านอโพนหมู่
จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก
6 ตำบล แสลงพันธุ์อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์วันเสาร์ที่ 9 เดือน
ในการจอดรถให้ท่านและจะมีรถตู้นะครับเวียนไปรับท่านนะครับ ข้างในไม่มีที่จอดรถนะครับให้ท่านตรงไปนะครับ
ธันวาคมพ.ศ.
ท่านที่จะมาร่วม ในพิธีนะครับ
2566 นะคะ
ท่านตรงไปนะครับให้ท่านตรงไป
อันนี้เราจะเดินตรงไปตรงนี้นะคะ ตรงที่โรงทานแล้วก็ไปถึงงานนะคะ รถเราจอดอยู่ตรงนี้นะคะ จุดนี้ ก็จะมีรถราง รับ ส่งคน ถึงที่เลยนะคะสิ ร้อนมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มโรงทานนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะคะ เดินไปตรงนี้นะ อันนี้บริเวณศูนย์โรงทานนะคะ เพราะเราไม่ได้มาช่วงเช้าเรามา ช่วงเย็นนะคะ ก็จะเป็นยอมนะคะ อันนี้จุดโรงทานนะคะ ไม่รู้โรงทานให้ตอนไหนนะ แขกก็มานั่งรอนะคะ พระราชทานเพลิงเวลา 15 นาฬิกานะคะ 30 นาที เจ้าหน้าที่บอก 30 นาที
แจ็คแล้วเองกับประสานไปที่รถไฟสิ
นี่ก็จะเป็น เขาก็คงจะ อันนี้กลุ่มโรงทานนะคะ จุดโรงทาน มีน้ำนะคะ
อะไร
ห่วย โรงทานก็คงจะแจกไปชุดหนึ่งแล้วนะคะ
บำเพ็ญกุศลแด่พระธรรมเทศนา และ สวดมาติกาฟัง น้อมถวาย สาธารณะ ถวาย พระเจ้าวาดวัดพระนตรัยพร้อม
ยังมีโรงทานนะคะ
ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
เยอะเลยนะคะ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
มีกลุ่มโรงทานนะคะเยอะแยะเลยนะคะที่
สวาคาโตภควตาธัมโม
เรามาช้านะคะ เพราะว่าเรามาช่วงบ่าย
ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โอกาสนี้ขอเชิญท่านอุทิศบุญพันธ์ผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ท่านประธานในพิธีได้กราบพระรัตนตรัยชั่วโมงบูชาอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตเชิญด้วยความเคารพครับ จิตกาธาน ขอกราบนิมนต์และขอเรียนเชิญครับ
คนเยอะมากเลยนะคะ ทั่วทุกสารทิศเลย คนกลับก็มีนะคะปี คนมาก็เยอะนะคะคนกลับก็เยอะ เดี๋ยวเราไปข้างในนะคะ
ในช่วงนี้ และอีกสักครู่ จะเข้าสู่พิธีบำเพ็ญกุศล
ก็จะเป็นรถ นะคะ
ทอดผ้าไตรบังสุกุล
เราเดินก่อนนะคะเพื่อนสิอันนี้ก็จะเป็น
ใน ช่วงนี้ขออนุญาต
กลุ่มรถรางมานะคะ
ประชาสัมพันธ์เรียน ร่วมในการทอดผ้าไตรบังสุกุลหรือไม่ ให้ท่านส่งผู้แทนหรือตัวแทนหรือตัวท่านเอง
นี่คือบรรยากาศในหน้างานนะคะ
มาแจ้งเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์
ฝั่งนี้กองอำนวยการนะคะอยู่ตรงนี้
เพื่อจัดลำดับ
คนเยอะมากเลยนะคะ
และเรียนเชิญขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลณจิตกาธาน ท่านที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนประกอบด้วย นายวันธนีตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ คุณรัชตาสุคนธนิยกุล สถานที่จังหวัดสุรินทร์สาขาจอมพระ
อันนี้ก็จะมีรถ รางมา
นายประกรณ์พุ่งเจริญพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขต
หลายคันเลยนะคะ
1นายชูชัยพุ่งเจริญพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขต 2นายพรเทพภูลศรีธนา นาย
ถึงนะคะทั้งโรงทานนะคะเราถ่ายให้ชมนะคะ
วัฒนาวงศ์ จังหวัดสุรินทร์
นี่ สำหรับคนที่มาร่วมงานนะคะแล้วก็มา รับโรงทานนะคะแต่ละจุดก็เป็นโรงทาน เป็นเลยนะคะพี่สี
นายชลี สุพร ทางที่พากษาหัวหน้าการเมืองครอบครัว นายสมเกียรติเจริญที่พากษาหัวหน้าการ
เข้ามาในงานก็ทานฟรีหมดเลยนะคะฟรี
ผู้แทน
นะคะ
หรือยืนยันตัวตน
ทานฟรีเลยนะ
ผู้มีเกียรติ อุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ได้นั่งประจำเก้าอี้ที่นั่งรับรอง ที่ได้จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยอีกสักครู่ ครับในช่วงนี้ ขอพระเดียงคณะสงฆ์องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ที่ รับทักษิณานุปทาน ท่าน พระสงฆ์ท่านมาไม่ทันขอกราบนิมนต์ส่งศิษยานุศิษย์มาขึ้น ฎีกาที่ศาลาอตุโลสำราญนิเวศ ขอพระเดียงคณะสงฆ์ที่รับทักษิณานุปทานศาลาอตุโลสำราญนิเวศ ขอบพระคุณครับ
เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆก็คงจะเรียนเหนื่อยเลยนะคะ ทั้งหมดด้วยแล้วก็รถจอดอยู่ ข้างนอกก็เยอะเลยนะคะ เราเก็บบรรยากาศก่อนนะคะพี่ เพราะเราจะถ่ายทำเป็นหลาย EP เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่จุดเขานั่งเดี๋ยวเราจับมุมตรงนี้ดีกว่าภาพตรงนี้จะสวยมากเลยค่ะ คนมาก็นั่งเป็นจุดเป็นจุดนะคะ ศิษยานุศิษย์นะคะมาทั้งในและต่างประเทศเลยนะคะพี่ ค่ะ นี่ค่ะ ขอไปมุมนี้นะคะ นะคะเพื่อนๆก็จะมานั่งรอ เยอะเลยนะคะ งานพระราชทานเพลิงนะคะ อดีตเจ้า อาวาสวัด บูรพารามนะคะ พระอารามหลวงนะคะนี่ก็ชั้นบนก็จะเป็นคณะสงฆ์นะคะเพื่อนสี ทางคณะสงฆ์นะคะ เกือบจะได้พิธีแล้วนะคะสิ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้นด้วยนะคะ เก็บมุมนี้ให้ชมนะคะ
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะชุดสุดท้ายเรียบร้อยหมดแล้ว เพราะว่าต่อไปของแนวสงฆ์แล้วค่ะ เป็นไตรสงฆ์แล้ว เป็นเจ้าภาพค่ะใช่ไหมคะที่จองเป็นเจ้าภาพอะค่ะ นั่นแหละไม่เป็นไรที่อนุโมทนาสาธุ
คุณตาอ้อยคุณอ้อยแม่อยู่
นี่คือบรรยากาศนะคะศิษยานุศิษย์นะคะ มาร่วม ประชุมเพลิงในวันนี้นะคะ
ร้อนจริงๆ
ค่ะเพื่อนๆ FC เราจะขอจบ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปต่อ EP ที่2นะคะ งาน พระราชทานเพลิงในวันนี้นะคะ ของพระราชวรคุณนะคะ นะคะต่อ EP ชมต่อ EP ที่2นะคะ